เดินมาเงียบๆไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
โอ้นี่แสดงว่าเธอตกอยู่ในความฝันจริงๆเหรอเนี่ย เสียงเด็กออกจะ แบบนี้ เธอยังต้องการซุ้มเสียงอะไรอีก นี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่ากำลังยืน
เปล่านี่
จับได้คาหนังคาเขายังจะมาปฏิเสธอีก อาสิแหมแกก็เพิ่งโดนใครบอกรักไปอย่างนั้นแหละ
สายกลาง ที่เดิน หาพลอยนั่นแหละมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีหรอก ก็เพียงแต่เห็นพลอยกำลังอยู่ในความฝัน กลัวว่าจะปลุกไม่กลับเลยมาปลุกให้ตื่นจากฝันซะก่อน
พูดอะไรก็ไม่รู้สายกลาง
เราคงไม่ได้มาเจอเด็กๆที่นี่ เพราะที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายสำหรับการออกภาคสนามเดือนนี้แล้วล่ะ แล้วก็จะหยุดพักไปประมาณ2 อาทิตย์ ช่วงนั้น พลอยจะได้พักหายเหนื่อยเต็มที่
แต่พลอยชอบทำภาคสนามมากกว่าการนั่งอยู่กับที่นะจ๊ะ
แต่ก็ไม่ได้นั่งเฉยๆหรอกนะ เราต้องเตรียมเอกสารมากมาย แล้วก็เตรียมบรรจุของไว้แจก
แล้วโรงเรียนที่ทางมูลนิธิหลวงพ่อที่สร้างกันขึ้นมาล่ะ
อืม ทำไม
บาทอักษรสามหมู่เล่มบาทต่อภาพที่เรายังมีอยู่ไว้ให้ที่วัด พอจะทำได้ไหม
มันก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะยังไงซะเจ้านายก็ต้องเอาของไปบริจาคเพิ่มอยู่แล้ว อีกอย่างที่หนังสือเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต ช่วยอ่าน ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารห้าหมู่ และชุดเสริมสร้างประสบการณ์วิทยาศาสตร์ หนังสือใน พระราชดำรัสพี่นางอ่ะ ก็คงจะนำไปมอบให้วัด เพื่อให้ครู เป็นตำราสอนนักเรียนพระองค์
การที่พระองค์ทรงมุ่งมั่นผลิตการสอนสำหรับเด็กๆก็นับว่า พระองค์ทรงมีพระหฤทัยที่สำหรับการสอนและการเป็นครูอย่างเปี่ยมล้น พระองค์ทรงเป็นครูของแผ่นดินโดยแท้
ไม่ใช่แค่เด็กเล็กๆเท่านั้นนะ ที่ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระองค์ ทรงมีพระประสงค์สร้างเยาวชนให้แกร่งกล้าในด้านวิชาการอีกด้วย พลอยก็รู้นี่นาว่าการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการนั้นน่ะ ทรงเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนเยาวชนไทย และก็ชีววิทยา ผลจากพระเมตตาทำให้ประเทศไทยของเรา ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่มีความกล้าเป็นจำนวนมาก เหรียญรางวัล จากการเรียนทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมเด็จพระพี่นางเนี่ย ทรงประทาน
อคณานับทีเดียว
เกิดมาชาติเนี้ย ได้เป็นข้าพระบาทในพระองค์ก็นับว่า เป็นบุญล้น
พลอยก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันจ้ะ